สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะฮะ กับฮีโร่ Armadon นั่นเองนะ อยู่กันในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะ เป็น Armadon เลนล่างนะครับ กับร่างอวตารฮาโลวีน ผมจำไม่ได้ว่า ฮาโลวีนที่ผ่านมามันเปิดขายหรือเปล่านะ เกมนี้ไอเทมน่าจะเน้นเป็นเกาะเป็นหลัก เกาะเยอะน่าจะได้เปรียบ ฮีโร่กายภาพเยอะมากเลย ปัญหาคือ ยังไม่ได้อัพอันนี้ดิ ผมได้อยู่มั้งเรียบร้อยครับ ไอเทมรูนมันดีอย่างนี้นี่แหละ
บนบนเพื่อนรัก
เกมนี้เน้นเกาะครับ เกาะเยอะๆหน่อย คือมานาไม่มีเว้ย อยากจะบวกอยู่แต่มานาไม่มี
ตามหาเพื่อนรักมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมทำเป็นรองเท้าเกาะ เกมนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่หรือเปล่า ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง มาริเคนตัวอย่างบางเลย บล็อกไม่ออก แถม skill สองกินเลือดไปอีก คือถ้าเป็นสีฟ้าเวลาตีหนึ่งครั้งอ่ะมันใช้ค่าเลือด จ่ายแทนนั่นนี่นะครับ
มีสไลด์สองทีแล้วเหรอเดี๋ยวขอให้นะ
ค่าโจมตีหนึ่งครั้ง ตีหนึ่งเสียสิบห้าหรือเสียห้านี่แหละผมจำไม่ได้นะ
สุดยอดเลยคอมโบคอมจอยเลยเพื่อนรัก
<laughs> อีเพื่อนรัก
Serial killer. Smackdown.
ไอ้เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรักกดสองไม่ทัน <laughs> บทจะเยอะก็เยอะเยอะ
กลางหายเพื่อนรัก
ฟอร์เซเคนนี่น่าจะโดนรัวๆเลยฮะเพราะว่านี่ไม่ได้
เอ้ย เดี๋ยว
ดับเบิล
ตายหรอกเฮีย
โคตรจะ slow motion เลย
ชาติหนังไข่อะไม่ถึงหรอกเพื่อน
คือรองเท้าผม มันไม่มีไง ตะกี้แม็กมัดมาช่วยด้วยมั้ง ไม่งั้นน่าจะได้มาริเคนครับ เอ่อเกมนี้ รองเท้าเกาะโลบ็อกเดโมนิกเกาะสะท้อนน่าจะประมาณนี้แหละมั้งต้นเกม มาริเคน มานาแบตเตอรี่บัตรชาลิต พลานี่น่าจะกดกลางได้สบายเลย
กลางตายไปนะเพื่อนระวัง
Only a fool would challenge me.
ตายเถอะครับเพื่อคนที่คุณรัก
ตีได้อย่างเดียวตัวมึงอะ
โอเคผมมีอันติแล้ว
ศัตรูหายไป
รอกูพีเคนู่นเนี่ยที่ผาย สไลด์
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
solo queue ไปดิ
ศัตรูหายไป
จริงๆผมว่าจะเน้นเป็น skill สองกับหนึ่งนะครับ ก็คือยิ่งเน้นสองมากก็แรงใช่ไหมเน้นหนึ่งก็หนืดแล้วก็ลดเกาะเยอะขึ้นด้วย
ไอ้เดินมาเออคอคอแล้วเดินมาได้ปะ
กี่ตัววะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไว้
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แอนโดเมดานี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวสองเดี๋ยวหนึ่งอยู่นั่นแหละ เลือดไม่พอมาเด้
เอาได้เดี๋ยวกูขอให้
ล้างได้ครับบอกนะเดี๋ยวกูมุดไปให้อะ
เอาไปเด้น้องชายพี่ให้กัดทีนึง
ไปฟาร์มนี่ไปไปกลับมาทำไมกัน
เติมของของขาด
ตัวอะไรวะสีเหลือง
มันเลยเช่นเอาเดี๋ยวใส่ผมเอาเอาเอาได้
เอาได้ปะเอาได้เอาสองตัวเอาเอาเอา โอ้ยแม่
แต่มาเลยเช่นเลยเพื่อนได้แล้วเพื่อน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ระวังนะเฮา
One of your structures is under attack.
เฮ้อ
สวยบรรยาก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
โอเคผมกลับบ้านแล้ว
ตอนกลางตอน
เอ้ยกูขอตัดรูนก่อนนะ
เออแต่เราก็ไปแล้ว
คือเวลาเราใช้ skill หนึ่งหรือสองนะครับ ulti เราจะได้เอฟเฟกต์ด้วยก็คือมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวกกับพลังโจมตีให้เรานะครับ
ไปจะพี่น้อง เดี๋ยวรอล่าง
สูงสุดไม่รู้ว่าได้กี่ stack อะ
เอามาเลยเช่นเดียว
ได้โถ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ฟาร์มคีปไปดิ
ระวังผิดเนี่ย
มาจอมฟาร์มคีปไปสองจุด
สิบสองสิบสองนี่คืออะไร
ลงฟาร์มคีปไปดิ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อ๋อแต่ละชาร์จของมันสินะ กะว่าจะไม่ออกขวานลาดคลิปบ้างหน่อยออกครับ ผมทำสะท้อนก่อนเลยชิ้นต่อ
ตัวอะไร
ไอสัตว์มา
ไปเนี่ย
นี่นี่นี่
Your head is mine!
ไม่ใช่แปลงร่างแน่
โอ้โหแยดแม่ตายเลยหน้าหี
โอ้ เยอะ
ขอโทษได้ปะล่ะ อ่า
Double tap.
หลังกระจุยกระจายเลย <laughs> เจ้าชีวิตแอนโดรเมดาเว้ย
Nemesis. No cake for you.
เอา
skill สองของเราสามารถกด
มันดีนายเหรอ
auto ได้นะฮะคลิกขวานะครับมันไม่เหมือนกับอารักนาที่กด double สองครั้งนะครับ
เดี๋ยวขอให้
ถ้าเราเรารวยอยู่ฮะไอคอนแล้ว
จะขอให้กันเพื่อนจะได้ไม่ต้องเสียโอ้
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนละขี้กันวะ
ของขนาดนี้ solo queue ได้สบาย
ไม่เสียแล้วเนี่ยเอาไปใช้แล้ว อ้าวมันไปไหนวะ
ปาด่ามาฝั่งนี้แล้ว
ตายได้อ่ะ
ปา skill
เข้าปะทะตอนนี้
ผมฟาร์มหาสะท้อนต่อแล้วกันตอนนี้บาเบลมันปรับราคาขึ้นนะครับคัมภีร์มันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ
Okay.
มึงวิ่งไปคอเดรูปหรอ
มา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 เดินตามมา
ดีคอตัดหน้ามาเลยเก็บรูนกับตาคอ พอเดินมาหากูสิเพื่อนรัก
มันเดินหนีไอ้เหี้ย
เกือบตายนะครับนี่มาเยอะกันเกินกับบ้านละกัน แอนโดสวาปไปเมื่อกี้ รอสะท้อนครับ สะท้อนน่าจะเล่นง่ายกว่านี้แบบเราเล่นแบบหามๆได้เลยอะ ลุยๆเลย ร่างนี้เป็นคอสเพย์เป็น
เอาว่าอะไรแค่นอน
ไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าจะไม่ได้ละ สวยวะ ได้ assist ด้วยมันนานมากเลยนะทำไมเพิ่งได้ assist วะ จริงๆมันก็ ระยะหนึ่งเลยนะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เอาดิ โคตรจะมั่วอะไรพี่น้อง
เฮ้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปโอ้ไม่รู้จัก
ผมขี้เกียจกดอ่ะ
ตบกูยังลูก
Massacre!
ผมใช้ auto แล้วกัน อีกชิ้นเดี๋ยวต้องทำ Shaman นะครับเพราะว่า skill เวทฝั่งนู้นก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ยังไงก็ต้องออก Shaman ทำเป็น Barrier Idol นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กระทาฟ้ามันสามารถกิ้งได้นะ ulti ขึ้นเนินลงใต้ไปเหนือได้หมดเลยอะ มันต้องพูดว่าไปเหนือล่องใต้ปะวะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ แล้วมันก็จะปล่อย skill auto ก็คือหนึ่งและสองนะครับ
Serial killer!
ในพื้นที่ที่เรากิ้งไปนะ จะปล่อยเลย ไม่รู้ว่าในฮาวอยู่บนจะได้หรือเปล่า ผมแค่มาทักทายครับผมจะมา
One of your structures is under attack.
ฟาร์มบน ล่างไม่น่าดันต่อลึกไป
แม่มันจะขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
นิ่มหอมฉุย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
Payback.
ไปทำไมวะน่ะ
Serial killer. Double tap.
เรียบร้อยฮะ คนจริงต้องตีบ้านเว้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เออเดี๋ยวหน้าที่ของ ตัวตีทั้งหลายไม่ตีให้เราตีจริงๆเอาด้านมันเปรียบเหมือนเป็นตัว carry อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถึงมันจะอยู่ในสาย strength ก็คนชอบมองว่ามันเป็นตัวแทงจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็น carry เจอนูไฟเบดปะเนี่ย อีกชิ้นผมทำเป็น Demonic นะ ลดก่อนเล็กไปก่อน skill สองเราจะได้แรงๆขึ้น ผมเน้นฟาร์มเป็นหลัก
โน่นเนี่ยก็เอาเก็บสี่จะได้
โอเคโอเค
เอาดาว เฮ้ยหายเป็นหายเป็น
Your head is mine!
ไอ้ฮาวจะตายอยู่แล้วทีเนี้ย
สวยวะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
พาราลูดทีตายหมด ฝั่งนู้นอย่างบางเลย เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ โดนแอนโดเมดาใช่ไหม
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ผมขึ้นไปบนดีกว่า ปล่อย Forsaken Farm ไปก็ได้ คือถ้าเป้าหมายโจมตีเรานะฮะ เวลาเราหันหันหลังให้นี่คือมันลด damage ลงนะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ แล้วถ้าชาร์จ stack ข้างหลังมันเต็มก็คือมันจะระเบิด skill สองออกมานะครับ แต่ damage มันจะเยอะกว่านะ
แม่มันจะหอมฉุย
อืมวิธีหนี Armadon นี่ก็คือ warp ครับ
พี่บอกตรงๆ
เราไม่มี skill หยุดอยู่แล้ว
นี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
กูเนี่ยสิบหกนาทีพาแหลกเดียวไปสิบเก้าตัว
ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องออกไอ้นี่ก็ได้ครับ Barrier Idol ก็ได้ เออหลังแตกไปดิ เออเมดกูก็มาด้วยอะไรปะน่ะ <laughs> ผมอาจจะทำคาถาฟ้าก็ได้นะ จะได้หนีได้นะ ทำคาถาฟ้าแล้วกัน
To the party we go. The best candy is seconds away. I'll pelt you with treats. Let's go. Door to door. Armadon! Candy power! That ability is not ready yet. It's Armadon kicking butt time.
เออ ดักเลยเราวิ่งไล่แบบ
เอารีเจนไป
รัวๆ ป้อมบนน่าจะได้นะ
ไปแล้วรีเจน
พลาเราตายอะฮะโดนลุม
I'll pelt you with treats. That ability is not ready yet. That ability is not ready yet. Door to door.
ดักดักดัก
กดฟอสอีกรอบดิ มันกดฟอสอีกรอบได้นั่นน่ะไม่จำเป็นต้องหมาต้องวิ่งใส่ตัวไหนมันอยู่ในระยะนั้นมันกดจับได้หมดเลยนั่นน่ะ จังหวะกิ้งเราเป็นอมตะด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอมตะนะ กิ้งหลุนๆนะ พาราไม่ได้ทำบิง ผมก็ไม่ได้ทำบาเรียให้คลิปเลยดิ
Invisibility.
It's Armadon kicking butt time.
ไม่น่าจะมายุ่งกับเรา น่าจะหนีหาของฟาร์มกันยาวๆ จังหวะนี้ก็ยาวไปเลยก็ได้
That ability is not ready yet. The best candy is seconds away. Trick or treat! That ability is not ready yet.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ยาวเลยไม่มีวับ
Armadon kicking butt time.
Ability is not ready yet.
One of your structures is under attack. Double tap.
Ability is not ready yet. The best candy is seconds away.
ขาดอยู่ประมาณพันหนึ่ง ครับ
One of your structures is under attack.
จะได้ นี่แหละ คาถาฟ้า ก้นเห็ดปะแม็กมัด
The best candy is seconds away. I'll help you with treats.
มาริเคนไม่มีแบ็คเปิดไปแล้ว แปลงร่างไปแล้ว ด้วย
One of your structures is under attack.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้องไม่รู้จักตบกูยังลูก
That ability is not ready yet.
ข้างหน้าปะ
Let's go.
เออหลัง โอเค
ได้แบ็ค
มันโดนในห่าวตีมันก็ตีโคตรเจ็บเลยตีหน้าด้วยมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทาฟ้าเดี๋ยวไปออกกับเพื่อนละ จังหวะมันจะหนีได้ไงถ้ามีคาถาฟ้าบางจังหวะหนีไม่ได้เราอาจจะใช้คาถาฟ้าก็ได้ มาเลเคียนอยู่ล่าง
เป้มึงซื้อสมุดก่อนได้ ขอบคุณหมดดิ
เดี๋ยวได้คาถาฟ้าเดี๋ยวผมจะทำฟอสฟิลต่อ มีในฮาว
It's Armadon kicking butt time.
โอเค ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเนี่ยโดนลุมก็ตาย อุ้ยพารา
โอ้ทำไมเราจับอย่างง่ายเลยเพื่อน
skill เดียวจบเลยวะ
Let's go.
ไม่โดนแบบโคตรแรงอะ
To the party we go. Let's go. Buckets of treats.
จะบู๊กับมันยังไง
Door to door.
เจอละไม่เอา
The best candy is seconds away. It's Armadon kicking
ล้างสองตัวมาเลยเปล่า
Door to door.
เฮ้ยเฮียไม่มีใคร
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มาเชียว มาแค่ไหน ไม่มีดัก
Double tap.
โอ้ยเกมนี้มันมีพารา
งงๆว่ะ
Genocide.
แลกนะ
ตบกูยังลูก
ว่าเละเฮียแครี่ก็เล่นไม่เป็นนะครับ มีดอนพอพอเป็นอยู่ด้วย งั้นน่ะยากเลย carry สองตัวเล่นไม่รู้เรื่องเลย มั่วจัด ขึ้นฟอสขึ้น รองเท้าอะไรไม่รู้
นี่ไงกันได้ฮาวไง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้แหละ
เออ
ตีคองดีกว่าไหม
บางจะ นายเฮาดดทีเดียวหรือเปล่า
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก
เด็กๆไปน้อง
ตบกูยังลูก
Massacre! Serial killer!
โคตรกระตุกเลยครับ
Nemesis.
cooldown skill ulti มันยี่สิบยี่สิบห้าวิเองเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ยปรับใหม่ไง เราไม่ได้มี damage จี๊ดจ๊าดเหมือนพารานะที่แบบจะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
skill สองทีแล้วตายเลยไม่ใช่นะ ไม่ได้อะ บี เค บี ฝั่งนู้นมีอะ
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
นี่เฮานูไฟเวทใส่ตัวเองเหรอวะ น่าใช่แหละ ตามนี่ไปแล้วฮะ
ดีเจนนะพันแหละ
ตามเมดไปแล้วกันเบดเอ้ยกันเลดกันเบดที่ไหนกันเลดเออ
Regeneration.
Ultimate Warrior.
แม่ดอนกูเก่งกว่า
Nemesis.
carry กูบอกให้
จริงๆได้มันก็เป็น carry นะ
ดอนกูเก่งกว่า carry กูอีกเหี้ย
คอมมาแล้วเว้ยคอมแล้วเว้ยมันโดนแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เป็นไฟที่มั่วมาก
สลายไปแล้ว
Legendary!
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Payback!
น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ Armadon เกมนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ พี่พายไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมกด
A Legion barracks has been destroyed.
ติดตามแฟนเพจกันนะ ขอตัวลาครับบายจ้า